สวัสดีครับ ผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาที่บริษัท Lenso นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเป็นคนที่ใช้ล้อแม็ก Lenso มายาวนานมากๆนะครับตั้งแต่เจ้าคันวีโก้วีโก้เนี่ยเป็นล้อ LENSO VENOM ห้าครับหรือเป็นล้อที่เป็นเทคโนโลยี flowforming ล้อวันนี้ครับที่เราจะพาเพื่อนมาชมครับเป็นล้อตัวนี้เลย วี ที เจ็ด เป็นล้อที่ตอนนี้เนี่ยกระแสแรงมากๆ เป็นการนำล้อยอดฮิตของ Lenso ครับมาพัฒนาเพิ่มเติมให้มีน้ำหนักที่เบาขึ้นเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นล้อ อาร์ ที เจ็ด แล้วก็จะมี อาร์ ที เจ็ด Concave นะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็น วี ที เจ็ด เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เขาเรียกว่าเทคโนโลยี LITETECH+ แล้วล้อตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเขาดีไซน์ออกมาให้เราเนี่ยสามารถตกแต่งได้หลากหลายรูปแบบอย่างคันนี้เป็นล้อของอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังครับ คือยันยีราฟซิ่งครับ อยู่ในรถ MU-X นะครับที่ตกแต่งสวยงามมากๆสไตล์ซิ่งนะครับใช้ยางเนี่ยเป็นยางเรเดียน แล้วก็ที่สำคัญเลย รถคันนี้นะครับดีกรีเนี่ยเป็นรถเทอร์โบเดิมที่แรงที่สุดใน MU-X นะเวลานี้เลยก็ว่าได้ ตกแต่งสไตล์ซิ่งก็สวยงาม ส่วนใครจะแต่งสไตล์ลุยครับ ก็ตอบโจทย์นะครับไม่ผิดหวังเลยกับคันนี้ครับเป็นเจ้า Raptor ครับที่ตกแต่งเป็นสไตล์สายลุยนะครับใส่ยางเป็นยาง all terrain นะครับตัวแม็กตัวนี้เนี่ยก็สามารถตกแต่งได้ดูเท่แล้วก็ดูดุได้เหมือนกัน วันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนนะไปบุกโรงงาน Lenso แบบเต็มๆกัน ไปดูกันครับว่ากว่าที่จะเป็นล้อแม็กหนึ่งวงเขาต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้างสำหรับใครที่เข้ามาชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ให้เราด้วยนะครับอยากรู้อะไรคอมเมนต์ถามไว้ได้โอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปโรงงานครับไปครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ภายในโรงงานของ Lenso แล้วครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยวันนี้ครับ เรามาเจอกับพี่คนที่จะพาเรามาเยี่ยมชมโรงงาน Lenso ด้วย สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมเสกสมวัฒนโยธินนะครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตของ Lenso ครับ
อ่าเป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตเลย ซึ่งวันนี้เราจะมาดู process กันว่ากว่าที่จะมาเป็นล้อหนึ่งวงนะครับ ต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้างนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยวันนี้ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าไปดูด้านใน ผมต้องมีชุดมีอุปกรณ์อะไรไหมพี่
อย่างน้อยต้องมีเสื้อกั๊กสะท้อนแสงครับ
อ่า ขอเสื้อกั๊กหน่อยครับ อันนี้ผมต้องใส่ไว้เพื่ออะไรพี่
ใส่เพื่อให้คนที่เขาทำงานอยู่ด้านในครับสังเกตเห็นเราได้ชัดเจนเพราะว่า
อืม
เราเป็นคนนอกเนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าจุดไหนอยู่ได้อย่างปลอดภัยหรือว่าจุดไหนอันตราย
คนทำงานจริงๆอ่ะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างพี่ ในการที่จะทำงานแบบนี้
อุปกรณ์หลักๆเลยเนี่ยจะเห็นว่าอันดับแรก
ครับ
โรงงานเสียงค่อนข้างค่อนข้างดังนะครับเราก็ต้องมีตัวนี้ earplug นะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็รองเท้านะครับต้องเป็นรองเท้า safety นะครับซึ่งถ้าเป็นโรงหล่อเนี่ยจะมีรองเท้า safety อยู่สองประเภท
ครับ
หนึ่งรองเท้า safety แบบหุ้มข้ออันนี้สำหรับคนทำงานหล่อทำงานหลอมเพื่อป้องกันน้ำอลูมิเนียมกระเด็นใส่ลงไปในรองเท้า
อืม กันความร้อนด้วย
การลงร้อนด้วยครับ
ครับ
ส่วนอีกประเภทหนึ่งคือแบบหุ้มส้นธรรมดาแบบที่ผมใส่อยู่เนี่ยเพราะผมไม่ได้ขึ้นเครื่องหล่อทั้งสองแบบเป็นหัวเหล็กทั้งคู่ครับ
ครับ Process แรกของการทำล้อแม็กพี่ มันเริ่มต้นด้วยอะไรครับ
ลำดับแรกเลยนะครับ ก็วัตถุดิบนะครับ ที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยก็คือเป็น primary ingot นะครับ เกรด เอ สามห้าหก นำเข้ามาจากดูไบนะครับ เพราะว่าเป็นแหล่งวัตถุดิบที่เกรดดีที่สุดแหล่งหนึ่งของโลกใช่ครับ
ทำไมเราถึงต้องใช้อลูมิเนียมเกรดนี้มาหล่อล้อแม็กพี่
เกรดนี้เนี่ยเป็นเกรดที่ มีคุณสมบัติเหมาะสม มีความแข็งแรง มีความยืดหยุ่น เหมาะกับการทำล้อแม็กแล้วก็อุปกรณ์อื่น
ครับ
ๆ ที่ต้องการความแข็งแรงสูง
อ๋อ นอกจากล้อแม็กก็ยังใช้กับอุปกรณ์อื่นๆได้อีก
ได้ครับ
นะครับ แล้วนอกเหนือจาก material ตรงจุดนี้พี่สำหรับล้อแม็กจะต้องใช้อะไรอีกบ้างครับ
พอพูดถึงล้อแม็กทุกคนจะคิดว่าเป็นแมกนีเซียม แมกนีเซียมเป็นส่วนผสมหนึ่งที่ผสมเข้าไปในอลูมิเนียม เมื่อผสมกันแล้วเราถึงจะเรียกว่าอลลอย
คือตอนนี้มันจะเป็นอลูมิเนียมเฉยๆพอเอาแมกนีเซียมใส่เข้าไป มันจะเป็นอลลอย
มีธาตุผสมเชิงโลหะขึ้นมาปรับปรุงโครงสร้างแล้วเนี่ยถึงจะเรียกว่าอลลอย
อ่านะครับเข้าใจกันให้ถูกต้อง
ครับ
ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นการเรียกแบบติดปาก
ใช่ครับ
จนเป็นความเคยชิน
ใช่ครับ
อันนี้ก็เลยจะกลายเป็นล้อแม็กหรือเป็นแมกนีเซียมสิ่งหนึ่งเลยที่เลนโซ่ได้มาตรฐานและได้คุณภาพก็คือ เราจะไม่ปล่อยให้ล้อที่ตก คิว ซี หรือไม่ผ่านกระบวนการการผลิตออกไปเลย ตั้งแต่กระบวนการแรกหรือว่ากระบวนการไหนก็แล้ว แต่จะมีล้อที่มันไม่ผ่านเนี่ยเราจะเอาออกเลย
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็มาทำการหลอมใหม่มาเป็นส่วนผสมของการทำ material ตรงนี้เขากำลังทำอะไรพี่
เอ่อเขากำลังเอาวัตถุดิบนะครับ เติมลงเตาเพื่อหลอมครับ
คืออันนี้กำลังเอาล้อเก่า อันนี้ล้อเก่าใช่ไหมพี่
ล้อเก่าและ ingot ครับ
ครับ เอาขึ้น แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเข้าเตาหลอม
ใช่ครับ
นะครับ ทีนี้พวกอลูมิเนียมใหม่อะไรต่างๆ ก็ต้องเข้าตรงนี้เหมือนกัน
ที่เดียวกันครับ ถัดมาก็จะเป็นขั้นตอนการ degassing นะครับ เป็นกระบวนการไล่แก๊สที่ปนอยู่ในอลูมิเนียมหลอมเหลวนะครับ
ครับ อ่า คือเวลามันโดนความร้อนมันจะเกิดแก๊ส
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ตัวสำคัญมันเลยก็คือมันจะมีไฮโดรเจนลงไปแล้วทำให้เกิดเป็น defect เราก็เลยต้องมีการ degassing ไล่ตัวแก๊สออก
ครับ
นะครับ หลังจากเรา degassing เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการเติม master alloy ที่คุยกันไปเมื่อสักครู่ ก็คือแมกนีเซียมกับสูตรเฉพาะของเรา
อ่า ครับ
นะครับ หลังจากเติม master alloy ไปแล้วนะครับ เราก็จะมีการสุ่มตัวอย่างในเบ้านะครับ ออกมาทำการเช็คนะครับ สิ่งที่เราเช็คเนี่ยหนึ่งก็คือเช็ค vacuum นะครับ เช็คเอ่อ density อันนี้เป็นเครื่อง thermo analysis เป็นเครื่องใหม่ ตรวจว่าตัว master alloy ที่เราเติมลงไปเนี่ยมัน active ไหมนะครับ ซึ่งสามารถที่จะส่งข้อมูลออนไลน์ไปเข้าระบบคอมต่อได้เลยครับ
อ๋อ มันตรวจแล้วมันก็ส่งผลไปเลย
ส่งผลไปเลย เมื่อก่อนนี้ตรวจเสร็จคนต้องมานั่งจด
ครับ
ไม่ต้องแล้ว อันนี้เป็นเครื่องอุ่นเบ้านะครับเพื่อรักษาอุณหภูมิเบ้าให้มันร้อนอยู่ในระดับที่เราต้องการอยู่ตลอดเวลา
เบ้าคือตัวไหนพี่คือตัว
ตัวตัวล่างนี่คือเบ้า
อ๋อ
ครับ
ก่อนที่จะไปเช็คอุณหภูมิ
ก่อนที่จะไปรับน้ำอลูมิเนียม
อ๋อเบ้านี่มันต้องร้อนตลอดเวลาเหรอ
ต้องร้อนตลอดครับ
อ๋อเหมือนพวกโมนก็ต้องร้อนตลอดเวลา
ใช่ครับก่อนใช้งานต้องร้อน
นี่ครับเป็นอุณหภูมิของอลูมิเนียม
ใช่ครับก่อนเติมลงเครื่องหล่อ
ที่เราหลอมมาก่อนจะไปหล่อ
ถ้าไม่ได้ตามนี้ก็ ส่งกลับไปหลอมใหม่ ฝั่งนี้จะเป็นกระบวนการหล่อขึ้นรูปครับโดยใช้ low pressure ครับ
อ๋อเป็นแบบ low pressure
ใช่ครับ
นะครับต้องบอกก่อนว่าตะกี้เนี่ยคือหลอม
ใช่ครับ
หลอมคือทำให้เหลวแต่เนี่ยคือหล่อ
หล่อหล่อคือทำให้แข็ง
นี่ครับแล้วตอนนี้ครับรถกำลังเทน้ำอลูมิเนียมที่หลอมนะครับลงเตาหล่ออันนี้อุณหภูมิตะกี้เขาบอกว่าอยู่ระหว่างเจ็ดร้อยห้าถึงเจ็ดร้อยสิบองศาจะต้องมีการควบคุมอุณหภูมิไว้ด้วยแล้วก็มีการกรองด้วยนะ อันนี้ครับแบบข้างบนเนี่ยจะเป็นโมนถูกไหมพี่
ใช่ครับด้านบนจะเป็นโมนทั้งหมดครับ
นะครับ อ่า
low pressure เนี่ยก็คือเป็นกระบวนการหล่อโดยใช้แรงดันต่ำ
ครับ
นะครับผลักน้ำอลูมิเนียมที่อยู่ด้านล่างของเตาเนี่ยนะครับขึ้นไปบนแม่พิมพ์
เมื่อก่อนเราจะเข้าใจว่าการเทพิมพ์เนี่ยคือต้องเทจากข้างบนแล้วก็ให้มันเต็มลงมาแต่เนี้ยเราค่อยๆฉีดอลูมิเนียมเนี่ยให้มันขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
ให้เต็มแม่พิมพ์
อย่างที่พูดเมื่อกี้เนี่ยเรียกว่า gravity เป็นวิธีโบราณ
อ่า
นะครับ ส่วน low pressure เนี่ยข้อดีหลักๆเลยหล่องานที่มีลายซับซ้อนแล้วก็บางๆได้
ครับอย่างนี้ฟองอากาศอะไรพวกนี้ก็จะน้อย
ใช่ครับ
ครับ
ผิวงานออกมาก็จะเรียบดีกว่า
อ๋อ
ครับ
อ่าเราจะเห็นว่าด้านล่างเนี่ยจะเป็นเหมือนเตาเหมือนกัน
ใช่ครับ
ตรงนี้เราไม่ได้ทำการหลอมแล้วถูกไหมพี่ตรงนี้คือมันจะต้องทำอะไร
ใช่ครับ เป็นเตาเพื่อรักษาอุณหภูมิของอลูมิเนียมไว้
มันก็ต้องร้อนเหมือนกัน
ต้องร้อนอยู่ในในอุณหภูมิที่ทำให้อลูมิเนียมยังเป็นของเหลวอยู่
อ๋อแล้วก็ค่อยฉีดขึ้นเข้าโวนไปอยู่ด้านบน
ใช่ครับพอครบ cycle time มันก็จะเปิดออก จอบันทึก การผลิตเราเรียกโปรแกรมว่า e-performance เราพัฒนาขึ้นมาเองเออเมื่อก่อนเนี่ยการบันทึกการผลิตเราจะใช้กระดาษเนาะการวิเคราะห์การติดตามมันยากเราก็เลยปรับปรุงมาเป็นระบบคอมพิวเตอร์โดยใช้โปรแกรมที่เราพัฒนาขึ้นมาตรงนี้เบื้องต้นน่ะมันจะบอกเครื่องอะไร work อะไรรุ่นงานรุ่นอะไรจำนวนที่ต้องผลิตเท่าไหร่รุ่นนี้ต้องการผลิตห้าสิบวงเราผลิตไปแล้วเหลืออยู่แค่สามสิบเอ็ดวงก็จะครบ work
นี่หลังจากหล่อเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเขาจุ่มน้ำแล้วเขาก็จะเอาขึ้นมาเพื่อทำการตัดพวกครีบต่างๆก่อนรอบนึง แล้วก็จะตรวจคุณภาพล้อตรงนี้
อันนี้จะเป็นการวัดยุบโก่งครับ อันนี้เป็นการวัดบิดเบี้ยว
วัดบิดเบี้ยว
ครับ
พื้นนี่ต้องเรียบมากถูกไหมพี่
ครับ
และและอย่างพวกนี้พี่
ครับ
คือมันจะต้องดูในส่วนของอะไรบ้างนะหน้าข้างหน้ามันนะความเรียบข้างหน้า
ใช่ครับ เน้นๆเลยเนี่ยเขาจะต้องดูบริเวณหน้าลายครับว่ามีตำหนิใดๆไหม
ครับ
ถ้ามีตำหนิรุนแรงจนถึงขั้นใช้ไม่ได้เขาจะทิ้งเป็นของเสีย แอดแคส นะครับ
อ่า
แต่ถ้าอยู่ในระดับที่พอซ่อมได้เนี่ยเขาก็จะขัดแต่ง
อ่า
หลังจากผ่านเครื่องหล่อมานะครับล้อก็จะวิ่งมาตามสายพานนะครับ ส่วนเครื่องที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เป็นเครื่อง deflashing ทำหน้าที่ขูดที่บริเวณขอบล้อ
อ๋ออันนี้คือขูดอัตโนมัติเลยครับพี่
นะครับ ใช่ครับ
รอบเลยนะครับขูดที่บอกไปเสร็จปุ๊บสายพานก็จะลำเลียงมาเรื่อยๆมาสู่ตรงนี้อันนี้พี่เขาทำอะไรพี่
ตรงนี้เป็นส่วนของเจ้าหน้าที่ คิว ซี ครับ
ครับ
ทำหน้าที่ทำตรวจคุณภาพล้ออีกชั้นหนึ่งสิ่งที่เขาตรวจนะครับ ก็จะมี ตรวจบิดบิดเบี้ยว ยุบโกงนะครับ แล้วก็ defect พวก appearance นะครับ appearance หมายถึงตำหนิริ้วรอยต่างๆที่เกิด
อืม
ขึ้นในกระบวนการ
ครับ
ถ้าเป็นมากปุ๊บเขาจะสั่งเบรกการหล่อเลย
อ๋อก็คือรถนั้นอาจจะมีปัญหาก็เลยจะสั่งหยุดเลย
ครับ หยุดเลย
นี่นี่อันนี้ก็จะดูแบบดูหน้าตาก่อนดูภายนอกก่อน
ครับ ดูภายนอกก่อน
นะครับอันนี้คือเป็นล้อ วี ที เจ็ด
ตัวนี้คือ วี ที เจ็ด ครับ
เดี๋ยวไปดูต่อหลังจากตรงนี้ไปอะไรต่อพี่
หลังจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นเอ็กซเรย์นะครับ
ครับ
แต่ก่อนเข้าเอ็กซเรย์เนี่ยจะมีเครื่องที่ทำหน้าที่ในการ ตรวจหน้าลายล้อเพื่อบ่งบอกให้เอ็กซเรย์รู้ว่าล้อที่กำลังจะเข้าเอ็กซเรย์เนี่ยเป็นล้อรุ่นอะไร
อ๋ออ๋ออ่านหน้าลายเพื่อบอกว่าเป็นล้อรุ่นอะไรอันนี้เป็นเหมือนเครื่องสแกนเครื่องหนึ่ง
เครื่องสแกนเครื่องหนึ่งใช่
แล้วก็จะส่งผลไปบอกตู้เอ็กซเรย์
ตู้เอ็กซเรย์ให้เตรียมโปรแกรมให้ เพื่อที่จะเข้าเอ็กซเรย์รุ่นนั้นนะ
อ๋อแสดงว่าแต่ละล้อเนี่ยโปรแกรมก็จะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับ
โอ้โห
เป็นรุ่น by รุ่น
ครับ
รุ่นใครรุ่นมัน
อย่างนี้โอกาสผิดพลาดก็น้อยมากเพราะว่าอันนี้เป็นเหมือน
ครับ
เอ ไอ ตรวจจับเลย
ใช่ครับ
นะครับนี่แล้วก็อันนี้คือห้องเอ็กซเรย์
ครับด้านนี้จะเป็นห้องเอ็กซเรย์ครับ
ครับทำไมมันต้องใหญ่โตขนาดนี้ด้วยพี่
เรา ที่เห็นเป็นห้องใหญ่เนี่ยคือเราบุตัวนะครับดูดซับรังสีทำให้เราอยู่ข้างนอกกันเนี่ย
ครับ
ได้อย่างปลอดภัย
เครื่องเอ็กซเรย์ต้องเอ็กซเรย์ล้อทุกวงไหมพี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับทุกวง
อ่าทุกวงเลยจะต้องผ่านการเอ็กซเรย์ทีนี้การเอ็กซเรย์เราจะมองเห็นอะไรมั่ง
ครับ การเอ็กซเรย์เนี่ยเราจะมองเห็นเช่น shrinkage รูพุนรอยร้าวแล้วก็ slag สิ่งผิดปกติต่างๆที่ อยู่ในเนื้ออลูมิเนียมที่เรามองไม่เห็นที่ผิวนอก นะครับเห็นทั้งหมด
อืม บางทีเราอาจจะเห็นแบบนี้หน้าตาก็คือแบบว่าดูและไม่มีอะไรไม่มีรอยไม่มีอะไรแต่บางทีข้างในมันอาจจะมีรูพุน
ใช่ครับ
มีรอย crack หรืออะไรอย่างนี้อันนี้คือ
ใช่ครับ
reject ออกหมดเลยถ้ามีปัญหา
ใช่ครับอิงตามมาตรฐานของ เอ เอส ที เอ็ม อี หนึ่งห้าห้า ครับเครื่องนี้ มันจะเห็น defect ได้ตั้งแต่ขนาดหนึ่งตารางมิลลิเมตรขึ้นไป
โอ้โหคือมันเล็กมากๆเลย
นะครับ แล้วเครื่องนี้เนี่ยมีความสามารถของเฉดสีที่ หกหมื่นห้าพัน เฉดสีเทาซึ่งมันจะทำให้มองเห็นความแตกต่างของ defect ที่อยู่ข้างในเนี่ยได้ชัดเจนมากขึ้นหลังจากผ่านเอ็กซเรย์มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยล้อดีนะครับจะเข้าที่ conveyor สีเหลือง ส่วนล้อเสียนะครับจะเข้าที่ conveyor สีแดง เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันมีสว่านอยู่นะครับมันจะทำการเจาะท้องล้อเพื่อไม่ให้ล้อเสียเนี่ยผิดพลาดแล้วหลุดลอดออกไปจาก process นะครับ
อ๋อ
นอกจากเจาะรูแล้วเนี่ยเรายังมีพ่นสีแดงเพื่อชี้บ่งด้วย
ครับ
นะครับ
ก็คือเจาะเหมือนทำลายมันอะ
เจาะทำลายใช่ครับ
ให้มันกลายเป็นของเสีย
ใช่
แล้วก็เอาสีแดงพ่นต่อ
ใช่ครับ
อืมแล้วก็คือเอาไปหลอมเอาไปทำลายเลยพี่
ใช่ครับ เสร็จแล้วเนี่ยจะไป conveyor ตรงหน้าเตาเลย
ครับ
ครับ หลังจากจบจากเอ็กซเรย์แล้วนะครับ ก็จะทำการเจาะ gauge drill
ครับ
นะครับ จะเห็นว่าก่อนเข้าเอ็กซเรย์เนี่ย ตรงกลางนะครับจะเป็นจะมี
อันนู้น
gauge อยู่นะครับ คือทางเข้าน้ำเนี่ยของอลูมิเนียม
ครับ
เราทำการเจาะให้เป็นรูนะครับ
อ่าก็คือยังไม่เป็น center bore จริงๆ ตรงกลางของล้อแม็กเนี่ยเขาจะมี center bore
ใช่ครับ
นะครับ แต่ที่เจาะรูเนี่ยยังไม่ใช่ center bore ใช่ไหมพี่
ยังครับ เดี๋ยวไปที่โรง machine เขาจะทำการกลึงต่อจาก gauge drill เราให้กลายเป็น center bore
อ่า นี่เวลาเดินเราต้องเดินอยู่ในร่องเขาด้วยนะใช่ไหมพี่นี่พี่เขาเป๊ะมากเลยเราก็ไม่รู้นี่ครับแล้วเราจะมารู้จักในเรื่องของ flowforming ก็ตรงนี้นี่แหละนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นบริเวณที่จะทำการ flowforming ล้อหรือว่าเป็นการรีดล้อออกมาและทีนี้ตรงนี้คืออะไรพี่
ครับ เมื่อกี้เราดูล้อหล่อเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะเข้า flowforming ได้เนี่ย เราจะต้องเข้ากระบวนการ preform ก่อน
ครับ
ดูความแตกต่างนะครับ ล้อหล่อเนี่ยมันจะมีครีบนะครับ
อ๋อนี่
เนาะผิวเป็นแบบนี้
ครับ
เมื่อผ่าน preform เนี่ยผิวด้านนอกจะเรียบขึ้น แล้วก็ผิวด้านในจะขึ้นสองด้านนอกและใน
อ๋อ
เพื่อให้เอาล้อเข้า mandrel ได้เท่ากันทุกวง
ทีนี้ไอ้เครื่องนี้ก็จะทำการตัดพวกนี้ออก
ใช่ครับ จะเป็นการเป็นเครื่อง ซี เอ็น ซี เนาะเป็นการกลึงที่เราเรียกว่า preform
อ๋ออ่าเพื่อให้มันออกมาแล้วก็หน้าตาสะอาดสวยแบบนี้
ครับ เป็นแบบนี้ ครับ
ใกล้เคียงกับล้อแม็กที่ขายจริงๆ
ครับ หลังจากเรา preform ล้อเสร็จแล้วเนี่ยครับล้อจะไหลตามสายพานมาเข้าที่เตาอบนี้นะครับ
ครับ อ่า
เมื่อเข้าเตาอบนี้แล้วเนี่ยเราจะมีการ control ทั้งอุณหภูมิและเวลา
ครับ
นะครับ เพื่อให้ล้อออกมาเนี่ยได้อุณหภูมิที่เรากำหนดไว้ แต่นอกจากเรากำหนดแล้วเนี่ยเราจะมีอุปกรณ์ในการตรวจสอบ
ครับ
นะครับ จะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเซ็นเซอร์นะครับ
อืม
ที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบอุณหภูมิล้อ
ครับ
ถ้าอุณหภูมิล้อไม่ได้ตามมาตรฐาน robot จะทำการยกล้อออกจากเตาอบ กลับมาที่สายพานเพื่อวนกลับไปอบใหม่
คืออันนี้จะต้องมีการทำให้ตัวล้อเนี่ยได้อุณหภูมิก่อน
ใช่ครับ
นะครับทีนี้เวลารีดอะพี่เมื่อก่อนผมเคยได้ยินมีรีดร้อนรีดเย็นใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอ้แบบนี้ที่เราจะต้องรีดอันนี้เขาเรียกว่ารีดแบบไหนอะไรยังไงพี่
อันนี้อยู่ตรงกลางครับเป็นรีดเป็นรีดอุ่น
อยู่ตรงกลาง รีดอุ่น
ครับ การรีดแบบนี้เนี่ยก็คือ นอกจากไม่เสียความแข็งแรงแล้วกลายเป็นเสริมความแข็งแรงนะครับทำให้ล้อ
อืม
flowforming เราเนี่ยสามารถทำให้ล้อมันบางกว่าล้อหล่อได้
ครับ
นั่นคือเป็นเคล็ดลับที่ทำให้ล้อเราน้ำหนักเบา หรือที่เราเรียกกันว่าเป็น LITETECH+
อันนี้เป็นตัวใหม่คือ Flowforming ก็คือเป็นเทคโนโลยีเดิมที่เราเคยมี
ครับ ครับ
แต่ต้องบอกก่อนว่า LITETECH+เนี่ยกรรมวิธีเนี่ยคล้ายๆเดิม
ครับ
แต่เราใช้ในเรื่องของอุณหภูมิ การควบคุม การรีด แล้วก็เทคนิคใหม่ๆเนี่ยที่เอามาช่วยเพื่อที่ทำให้ล้อเนี่ยมีความแข็งแรงและก็เบามากกว่าเดิมอีก
ใช่ครับ
นะครับเท่ากับ LITETECH+ เนี่ยต้องบอกเลยว่าตอนนี้คือไม่ธรรมดานะ สังเกตเนี่ยอันนี้จะเป็นเตาเลยทำให้ล้อได้อุณหภูมิก่อน แล้วต้องบอกเลยว่าอุณหภูมิเนี่ยพี่เขาใช้เวลาในการศึกษามานาน
ครับ
นะครับ ไม่ใช่ว่าถึงเวลาแบบมาทำได้เลยนะ จะต้องลองก่อนว่าแบบไหนดีที่สุดอุณหภูมิที่เท่าไหร่
ใช่ครับ ครับ
กว่าที่จะมาลงตัวแบบนี้
ต้องทดลองรุ่น by รุ่น
ครับ
ครับ
นี่แล้วก็อันนี้คือขั้นตอนการรีดจากล้อที่เราเห็นว่ามีครึ่งวงแบบนี้
ครับ
ตัวเครื่องจะทำการใช้ roller ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
บีบแล้วก็รีดลงมาแบบนี้
ครับ
จนมาเป็นล้อเต็มวง
ใช่ครับหลังจากออกจากเตาอบนะครับ ก็จะมีการจุ่มน้ำ step แรกเนี่ยเป็นการจุ่มที่หน้าลายเพื่อป้องกันไม่ให้หน้าลายเสียรูป แล้วถึงจะเอาเข้าเครื่องรีดนะครับ ตามนี้เลยครับ
ออกจากเตามาเสร็จปุ๊บมาจุ่มน้ำก่อนนะคืออุณหภูมิมันร้อนอ่ะแล้วเราก็มาจุ่มน้ำเลยทั้งที่ร้อนๆเลยใช่ไหมพี่
ครับ ใช่ครับ
เฉพาะด้านหน้าลาย
ใช่ครับ ซึ่งน้ำตัวนี้เราก็
อืม
control อุณหภูมิด้วยเช่นกัน
อ๋อโอ้โหขั้นตอนเยอะมากแล้วก็เข้าไปทำการรีด
ครับ ใช่ครับ
นะครับ
ตอนนี้กำลังสลับเอาล้อที่ออกจากเตาเนี่ยเข้าเครื่องรีด แล้วก็ล้อที่รีดเสร็จแล้วเอาออกมา
อืมอ่าใช้ robot ในการจับเปลี่ยนล้อเอาเข้าแล้วก็เอาออกหมดเลย
ครับ
แล้วพอออกมาเสร็จปุ๊บต้องมาจุ่มน้ำอีกทีไหมพี่
ใช่ครับ ซึ่งในตอนที่เอาล้อใหม่เข้ารีดเนี่ย
ครับ
ที่เครื่องก็จะมีเซ็นเซอร์สำหรับการเช็คอุณหภูมิล้อกับอุณหภูมิ mandrel ด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าอุณหภูมิไม่ได้ตามมาตรฐาน robot ก็จะจับล้อกลับมาคืนที่ conveyor เพื่อเข้าเตาอบใหม่เหมือนกัน
เรียกง่ายๆว่าเหมือนมี คิว ซี ตลอดเวลา
ใช่ครับ
ตั้งแต่ตรงฝั่งนู้นก็มี คิว ซี ตั้งแต่เรื่องหล่อเรื่องหลอม
ครับ
มาฝั่งนี้ก็มี คิว ซี ของการรีดอีกทีนึงอีกอุณหภูมิต่างๆต้องควบคุมให้ได้มาตรฐานอีก
ครับ ครับ
นะครับ
รีดจบเรียบร้อย ล้อก็จะมาจุ่มน้ำเต็มวง เมื่อกี้จุ่มแค่หน้าลาย นี่จุ่มลงไปหมดทั้งวงเลย
เดี๋ยวมีอีกเป็นเขาเรียกอะไรพี่อบชุบ
อบอบชุบซึ่งจะอยู่โรงถัดไป อบชุบคือกระบวนการปรับปรุงคุณสมบัติของโลหะโดยใช้ความร้อนและ quenching ทำให้เย็นอย่างรวดเร็ว ร้อนในระดับที่เกือบๆจะมีการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างของโลหะแล้ว
เนี่ยมันขั้นตอนมันเยอะมากกว่าจะเป็นล้อแม็กหนึ่งวงนะครับแล้วออกจากตรงนี้ต้องไปอะไรต่อพี่
ครับ ครับ หลังจากรีดแล้วเนี่ยก็จะมาด้านท้ายเป็นการตรวจสอบคุณภาพล้อทางกายภาพนะครับ
อ่า ครับ
สิ่งที่เขาตรวจก็จะมีบิดเบี้ยว ยุบโกง แล้วก็ความกลม
คืออันนี้มันต้องเสียบเข้าไม่ได้เลยถูกไหมพี่
ใช่
โอ้สุดยอดแล้วหลังจากนี้ก็จะเป็นในในส่วนของกระบวนการที่ทำให้มันสวยงามแล้วใช่ไหมพี่
ครับ ใช่ครับ หลังจากนี้เนี่ยก็จะเอาล้อส่งต่อไปลาย Machine นะครับทำการกลึงผิวที่รีดแล้วกับหน้าลายนะครับ ให้เป็นล้อ shape ตาม finishing
ครับ
นะครับ แล้วก็จะไปทำสีต่อ
อ่าต้องบอกก่อนว่าตรงนี้เดี๋ยวพี่ไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับก็
เดี๋ยวต้องส่งมอบ
ส่งมอบต่อให้
พี่ตอนขั้นต่อไปแล้ว
ขั้นต่อไปแล้วครับ
นะครับโอเคขอบคุณพี่มากครับผม
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปครับว่าขั้นตอนต่อไปเป็นอะไรไปครับ และตอนนี้นะครับเราก็ผ่านกระบวนการ LITETECH Plus ไปเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปดูกระบวนการต่อไปนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าน่าเสียดายมากๆกระบวนการหนึ่งที่เราไม่สามารถพาเพื่อนไปดูได้คือการทำหล่อทำสวยนั่นเองนะครับคือการทำสี heat treatment ครับเป็นการทำให้ล้อเนี่ยมีความแข็งแรงเพราะว่าในกระบวนการนี้นะครับอาจจะมีในเรื่องของประจุไฟฟ้าต่างๆนะครับทำให้ไม่สามารถเอาอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เข้าไปได้อย่างเช่นตัวกล้องผมเดี๋ยวมันจะระเบิดตุ้มตามขึ้นมาถ้างั้นเดี๋ยวเราผ่านไปในส่วนของการ test เลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่า Lenso เขา test มาตรฐานขนาดไหนนะครับไปชมกันครับ นี่ครับแล้วตอนนี้มาอยู่กับเครื่องแปลกๆนะครับไม่แน่ใจว่าเครื่องอะไรสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผมเครื่อง ซี เอ็ม นะครับ
ซี เอ็ม เอ็ม
ครับ
อันนี้เอาไว้ทำอะไรพี่
สำหรับวัดล้อโดยใช้เขียนโปรแกรมอัตโนมัตินะครับ
ครับ
นะฮะ
วัดล้อคือวัดค่าต่างๆของตัวล้อ
ใช่ครับ
ว่ามันออกมาแบบตรงตามที่เราออกแบบไว้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่อย่างนี้ตัวเครื่องก็คือไอ้ตัวเข็มนี่มันจะเป็นตัววัดใช่ไหมพี่
ครับเนี่ย ใช่ครับเป็นเขาเรียกว่าหัวโผล่ครับหัว stylus
อ่ามันจะวัดตามจุดต่างๆเลย
อ่า ของ ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าผิดเพี้ยนเท่าไหร่ถึงจะไม่ผ่านมาตรฐาน
อ๋อค่าจะกำหนดใน drawing ทั้งหมดครับ tolerance เป็นตัวกำหนดนะครับ
ครับ
และ
อ๋อ
หัวโผล่นี้ก็มีความวัดละเอียดที่หนึ่งไมครอนครับ
หนึ่งไมครอน
ครับผม
โอ้โหมันมันต้องเล็กมากๆมากกว่าเส้นผมใช่ไหมพี่ไมครอน
เส้นผมของเราหนึ่งร้อยห้าสิบไมครอนนี่
อันนี้คือหนึ่งไมครอน
หนึ่งไมครอนครับ
คือถ้ามันกระดิก ผิดไปจากนู่นก็คือไม่ผ่านเลยต้อง
นิดเดียวไม่ได้ ครับ
เอาใหม่ โอ้โหสุดยอดแล้วอย่างนี้คือในเรื่องของความหนาสีต่างๆที่หลังจากที่เราผลิตมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องมีการพ่นสีด้วยเท่ากับสีมันก็ต้องมีความหนาของมันที่เป๊ะชัดเจนอืมนะครับ
ครับผม ใช่ครับ เขาถูกควบคุมมาโดย process ของสีอยู่แล้วครับ
ครับ
ว่ากี่ไมครอนนะฮะ
อืมนี่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง process นะครับที่จริงๆแล้วอ่ะเราพามาดูเพราะว่าเราแอบเดินมาเสร็จปุ๊บเห็นว่าเครื่องมันแปลกๆเลยเข้ามาดูกันว่าเป็นเครื่องอะไรนะครับโอเคไปเดี๋ยวไปดู process ต่อไปครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่ในส่วนของการที่ทำให้ล้อแม็กของ Lenso นะครับมีความแข็งแรงได้มาตรฐานนะครับแบบที่ทุกๆคนยอมรับกันนะครับสวัสดีครับพี่
ครับผม สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับ ผมธงไทยนะครับ อยู่ในส่วนของ คิว เอ Lab Test นะครับ
นะครับก็คือเป็นการ test ล้อแม็กถูกไหมพี่
ใช่ครับ
นะครับล้อแม็กของ Lenso ครับพี่ปัจจุบันเนี่ยเราใช้มาตรฐานอะไรในการทดสอบครับ
ปัจจุบันเราจะใช้มาตรฐาน เจ ดับเบิลยู แอล ของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งมาตรฐานนี้จะได้รับการยอมรับจากทั่วโลกเลยครับ
อืม ครับและหลายคนจะรู้กันดีอยู่แล้ว
ครับผม
คือถ้าใครยิ่งเล่นล้อแม็กจะรู้ว่า เจ ดับเบิลยู แอล ก็คือเป็นมาตรฐานที่เราต้องมีการ test ทั้งในเรื่องของความแข็งแรง
ใช่ครับ
คุณภาพสี
ครับ
ใช่ไหมพี่ความทนทาน
ครับ
นะครับของเรานี่คือเรา test ตามมาตรฐานนั้นเลย
เราจะเพิ่มขึ้นมาอีก step หนึ่งครับ เราจะทดสอบในส่วนของ เจ ดับเบิลยู แอล Plus นะครับ
ครับ
ซึ่ง load การทดสอบเนี่ย เราจะเพิ่มขึ้นมาจากปกติอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะทดสอบอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่พอ
ครับผมใช่
มันต้องแข็งแรงมากกว่านั้น
ใช่ครับ
ถ้าใครเคยใช้ล้อ Lenso เนี่ยเรื่องของความแข็งแรงเนี่ยไม่ต้องห่วงไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับแล้วโดยเฉพาะคือตัวนี้เป็นล้อ วี ที เจ็ด
ครับผม
นะครับเบาด้วยแข็งแรงด้วย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าการทดสอบมีอะไรบ้างนะครับมีกี่อย่างอะไรยังไงนะครับจากอันแรกเราเห็นเครื่องนี้พี่
ครับได้ครับ ครับ ครับผม
อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องอะไร
อันนี้จะเป็นเครื่องอทดสอบ Dynamic Controlling Fatigue Test นะครับ
ครับ
หรือเรียกง่ายๆก็คือเครื่อง Bending ครับ
Bending
Bending ครับ อันนี้จะทดสอบในเรื่องของแรงบิดครับ
ครับ
เครื่องนี้จะทดสอบในเรื่องของความล้าของการกรณีที่แบบเราเลี้ยวพวงมาลัยเนาะ เราเข้าโค้งอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันจะเกิดแรงบิดเกิดขึ้นที่ตัวล้อครับ
อืมฮะ
มันกระทำกับในส่วนของตัวหน้าแป้นดิสนะครับ
คือตัวดุมกลาง
ใช่ครับ ดุมตรงกลางครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวทดสอบความล้าครับ ถ้าผ่านนี่ก็คือจะต้องไม่มีพวกรอยแตกร้าวเกิดขึ้นครับมาตรฐาน
ครับ
เจ ดับเบิลยู แอล ตัวนี้ทำงานก็คือข้างล่างอ่ะมันจะมีลูกตุ้มอยู่ครับ น้ำหนักตาม standard ของล้อว่าล้อรุ่นนี้จะต้องทดสอบด้วยน้ำหนักเท่าไหร่ครับ แล้วเป็นตัวเหวี่ยงหนีศูนย์
อืม
ตรงกลางอ่ะเป็นจุดหมุนครับ
ครับ
มันจะมีแรงบิดเกิดขึ้น
เท่ากับตัวเนี้ยถูกยึดไว้ให้นิ่งๆแหละ
ใช่ครับ
และอันเนี้ยมันก็จะบิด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 อยู่อย่างงี้
ใช่ครับ บิดสั่นอยู่อย่างนี้ตลอดครับ
โอ้โห นี่คือมองเห็นเลยนะว่าก้านกับตัวดุมกลางเนี่ยมันขยับให้ตัวตลอดเวลา
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าล้อไม่แข็งแรงจริงก้านอาจจะหัก
ใช่ครับมันจะเกิดมันจะเกิดรอยแตกร้าว
กับตัวดุม
crack crack มาเรื่อยๆเลยครับ
อ๋อซึ่งอันนี้ก็ต้องทดสอบให้รู้เลยว่าล้อเนี่ยแบบสามารถบิดตัวได้ตลอดเวลา
ใช่ครับ
เวลาเราขับรถแล้วเราเลี้ยวเนี่ยตรงนี้จะทำงานหนักเป็นภาระของตัวล้อ
ครับ ครับ
นะครับอันนี้เราต้องเทสทั้งหมดกี่รอบอะไรยังไงพี่
อันนี้ตามมาตรฐาน เจ ดับเบิลยู แอล ก็คือจะทดสอบอยู่ที่แสนรอบครับ
หนึ่งแสนครั้ง
ใช่ครับ
นะครับถ้าผ่านเราก็ต้องดูอีกทีว่าไม่มีรอยอะไรเลย
ต้องไม่มีรอยแตกร้าว วิธีการก็คือเราจะต้องนำไปพ่นในส่วนของ
อ่า
penetrant เพื่อที่จะเช็ครอยรอยแตกร้าวครับ
ครับ
ครับ
อ่านะครับอันนี้เป็นอันแรกที่ทำการ test กัน
ใช่ครับ
นะครับแล้ว test ต่อไปเรา test อะไรต่อพี่
test ต่อมาก็คือในส่วนของการทดสอบเครื่องนี้ครับ Dynamic Radial Fatigue Test นะครับ เป็นเครื่องทดสอบครับ
ครับ อันนี้เขา test อะไรครับ
อันนี้จะทดสอบในเรื่องของเอ่อจำลองการวิ่งล้อบนท้องถนนนะครับ ล้อเองเนี่ยครับจะวิ่งเข้ามากดตัว roller ตามน้ำหนักทดสอบที่กำหนดเอาไว้ครับ
อืม ครับแผงทั้งนี้ทั้งหมดเนี่ยคือจะวิ่งไปกดกับตัวนี้
ใช่ครับ ตัว roller ที่วิ่งด้วยความเร็ว
ครับ
รอบที่เรากำหนด เช่น หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แปดสิบหรือ
อ่า
หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันสามารถปรับได้ครับ
อ๋อ
ครับ
อ่าแล้วก็น้ำหนักในการที่มันกดไปเนี่ยพี่
กดเข้าไปใช่ครับ
อยู่เท่าไหร่
อ่าประมาณสองตันห้าครับตัวนี้
โอ้สองตันห้าเท่ากับไอ้นี่เลยนะรถคอก
ใช่ครับ
แต่นี่คือล้อสำหรับรถปกติ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วเราวิ่งทั้งหมดกี่รอบพี่อันนี้
อันนี้จะวิ่งอยู่ที่ห้าแสนรอบครับตามมาตรฐานของ เจดับเบิลยู
โอ้โหสุดยอดนะฮะแสนรอบกับน้ำหนักสองตันห้านะครับแล้วก็วิ่งด้วยความเร็วก็อย่างที่พี่บอกไปหกสิบ
แอล ครับ
แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ
ครับ
โอ้ไม่ต้องห่วงเลยอะว่าล้อตัวนี้คือแบบว่าจะแตกหักหรือจะมีปัญหาง่ายๆคือมันต้องผ่านการ test มาก่อนอะพี่เขาบอกว่าจริงๆแล้วอะตัวเนี้ยเวลา test ต้องติดแอร์ให้เขานะไม่ใช่ว่าล้อมีปัญหา ยางมันระเบิดก่อน
ใช่ครับยางระเบิดก่อนใช่ครับ
นะครับล้อส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาส่วนใหญ่จะไปที่ยาง
ใช่ ส่วนที่สามนะครับก็คือเรื่องของการทดสอบ Impact ครับ
อืม
อันนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของล้อที่ขับขับไปตกหลุมเจอรอยกระแทกต่างๆเจอการกระแทกต่างๆอันนี้จะเป็นตัวการันตีครับว่าล้อจะไม่เกิดการแตกร้าวหรือรั่วครับ
ครับ ครับอันนี้เราจะเห็นบ่อยมากๆในการทดสอบล้อแม็กเนาะส่วนใหญ่เราจะเห็นภาพนี้เยอะมากก็คือเป็นการที่ปล่อยน้ำหนักลงมากระแทก
ครับ ครับผม กระแทกใช่ครับ
ในกระบวนการนี้พี่เขาใช้น้ำหนัก test อยู่ที่เท่าไหร่พี่
อ่าตัวนี้จะอยู่ที่เจ็ดร้อยยี่สิบห้ากิโลครับ
ครับเจ็ดร้อยยี่สิบห้ากิโลเพื่อทำการกระแทกถ้าเกิดว่าล้อไม่แข็งแรงตัวล้อก็จะร่วงออกไป
ครับ ใช่ครับ ใช่
นะครับอันนี้ก็ทำการกระแทกนะครับเพื่อให้รู้ว่าตัวล้อเนี่ยสามารถรับน้ำหนักกระแทกได้
ซึ่งยางเนี่ยครับข้อกำหนดของมันก็คือจะเอายางแก้มที่เตี้ยที่สุดเอามาทดสอบในส่วนของ Impact ด้วยครับ
ไม่ใช่ว่าจะใช้ยางแบบไหนก็ได้นะคือถ้ายางหนาโอกาสยางซับก็เยอะ
ใช่ครับ ถูกครับ
ก็เลยต้องใช้ยางบางๆแบบนี้
ใช่แล้วครับผม
อ่านะครับนี่อันนี้เดี๋ยวก็ทำการเทส อันนี้ถือว่าเป็นไงบ้างพี่
ดูด้วยสายตาเบื้องต้นคือคือผ่านครับก็คือล้อไม่รั่วครับแล้วก็ตัวก้านไม่มีรอยแตกร้าวครับ
ครับ อ่า ครับนี่เห็นป่ะตัวก้านยังอยู่ในก้านที่สมบูรณ์นะครับ
ใช่ครับ
ตัวลมยางยังอยู่ปกติ
อยู่ปกติปกติเราจะใช้เกจเช็คครับ
ครับ ครับ
เช็คก่อนทดสอบแล้วก็หลังทดสอบ
ครับ
อันนี้ก็คือลมยางต้องเท่าเดิมตลอด
ล้อเนี่ยอาจจะมีการบุบหรือว่ามีการบิดอะไรอย่างเงี้ย
ขอบลิบมีการบิดเสียรูป
ครับ
แต่ล้อไม่รั่วอย่างนี้คือมาตรฐานก็คือผ่านครับ
อ๋อแบบล้อแท้คือล้อแท้เนี่ยคือไม่แตกลมไม่รั่ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไปต่อได้
เพราะว่าต้องคำนึงถึงความสำคัญของความปลอดภัยครับล้อต้องไม่รั่วครับ
ครับ อืม
อันนี้คือสำคัญ
ตรงนี้ต้องบอกนะปกติล้อหนึ่งอ่ะเขา test รอบหนึ่งเรามาถ่ายอ่ะเราขอพี่เขาว่าสองรอบสามรอบได้ไหมจะเก็บภาพไม่ได้ test รอบเดียวนะโคตรโหด
ครับ <laughs> จะมีเรื่องของ Salt Spray Test ที่นอกเหนือจากนั้นก็คือจะเป็นการ test ในส่วนของการันตีเรื่องของ อ่าสีครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการกัดกร่อนของสีครับ
อ่า
จะมี ห้องทดสอบอยู่ครับก็จะเป็น Salt spray test กับ cast test นะครับจะมีสองเครื่องครับ
อันนี้คือเครื่องอะไรพี่
อันนี้คือเครื่อง cast test ครับ
อันนี้ทำอะไรบ้าง
อันนี้ก็จะเป็นจะเหมือนกันกับ salt spray test แต่ว่าตัวนี้มันจะ เป็นตัวมีมีตัวเร่งปฏิกิริยา
อื
มากกว่าครับมันจะลดระยะเวลาในการทดสอบได้ดีกว่าครับ
ม ครับ แล้วก็อันนี้เป็น salt spray test
Salt spray test นะครับ
คือจริงๆมันคือสเปรย์เกลือถูกไหมพี่
ใช่ครับสเปรย์เกลือ
มันก็จะมีแรงกัดกร่อน
ใช่มันจะเป็นตัวกัดกร่อนสีอย่างเงี้ยครับหรือว่าตัวเคลียร์เองเงี้ยอ่าเราเราจะต้องทดสอบอยู่ที่เจ็ดร้อยยี่สิบถึง
ครับ
หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมง
ครับ
ครับ
แต่ต้องบอกก่อนว่าไอตัว spray test ที่เราลงมาสเปรย์เนี่ยก็คือมันจะต้องมีค่าการกัดกร่อนที่สูง
ใช่ครับ
ตามมาตรฐานของเขา
ใช่ครับ
อย่างนี้เราก็วิ่งลุยน้ำทะเลหรืออะไรอย่างนี้ได้สบายๆเลยพี่
ก็ได้ระดับหนึ่งเลยครับ
ใช่ไหมจริงๆอ่ะผมใช้มาเนี่ยเอาจริงลุยก็ไม่มีปัญหานะ
ใช่ ครับผม
ไม่ค่อยลอกไม่ค่อยล่อนเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับการพาทัศนศึกษาโรงงานเลนโซ่นะครับได้เห็นเลยว่าคุณภาพของเลนโซ่เนี่ยมีมาตรฐานขนาดไหนได้เห็นทุก
<laughs> ใช่ ครับผม
process การทำงาน
ใช่ครับ
วันนี้ก็พาเพื่อนมาเปิดโลกในวงการล้อแม็กกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเราด้วยครับใครอยากเห็นโรงงานแบบไหนอะไรยังไงใครอยากให้เราไปทัศนศึกษาที่ไหน
ครับผม
คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับส่วนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมสองคนขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ